สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ วันนี้มาพูดคุยกันในเรื่องของวิชาการบริหารการคลังท้องถิ่นนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องของการปกครองท้องถิ่นนะครับ ซึ่งใน กิจกรรมวันนี้ก็มีกิจกรรมท้ายบทเช่นเคยนะครับ ก็ให้นักศึกษาหลังจากที่ศึกษาเอกสารประกอบการสอนเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็มีกิจกรรมท้ายบทนะครับ อยู่ในเอกสารประกอบการสอนของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มาทำความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของแนวคิดการปกครองท้องถิ่นนะครับ ซึ่ง แนวคิดการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเป็น มีนักวิชาการหลายท่านนะครับ ได้ให้ความหมายของแนวคิดการปกครองท้องถิ่นไว้มากมายนะครับ เช่นการปกครองท้องถิ่นนะครับ คือเครื่องมือที่รัฐบาลให้แก่ประชาชนเพื่อที่จะให้ประชาชนท้องถิ่นนั้นๆ มีอำนาจหน้าที่มีทรัพยากรมีกฎหมายเพียงพอที่จะสร้าง สร้างเขาเรียกว่าสร้างความร่วมมือให้กับตนเองนะครับ ที่จะเป็นการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ หรือว่าการที่ประชาชนในท้องถิ่นได้รับมอบหมายอำนาจจากส่วนกลางหรือว่าภาครัฐนะครับ ให้การจัดการการปกครองท้องถิ่นนั้นดำเนินการโดยท้องถิ่นเองนะครับ โดยมีการจัดการองค์การ การบริหารงานบุคลากร มีการคัดเลือก มีการเลือกตั้งนะครับ ขึ้นมาทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นส่วนๆนะครับ แล้วก็มีนักวิชาการท่านหนึ่งท่านบอกว่ารัฐบาลนะครับ หรือองค์กรการราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยหมายถึงองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลนะครับ และก็ความกินดีอยู่ดีของประชาชนในท้องถิ่นนะครับ ที่มีการกำหนดแบ่งมีอำนาจให้นักการปกครองท้องถิ่นภายใต้ มีผู้บริหารที่มีความเลือกที่เขาเรียกว่าที่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในท้องถิ่น และมีวาระดำรงตำแหน่งตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ อย่างเช่น อุทัยนะครับ เฮียรันโตก็ให้ความหมายว่า องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงการที่มีอิสระในการปกครองตนเองนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการดำเนินตามภารกิจและหน้าที่ภายใต้กฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ โดยไม่ต้องอนุมัติหรืออนุญาตจากส่วนราชการส่วนภูมิภาคและรัฐบาลกลาง และไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของราชการ ซึ่งเป็นอิสระนั้นจะต้องมีความอิสระทางด้านการบริหาร และก็การใช้ทรัพยากร และก็ทางการเมืองด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ได้ทราบแล้วว่าการ ใน วงการนะครับ บอกว่าการบริหารการปกครองท้องถิ่นนั้นนะครับ จึงเป็น ต้องมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตัวเองเกิดขึ้นจากการกระจายอำนาจของภาครัฐบาลนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลแต่องค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจนะครับและการบริหารภายในท้องถิ่นของตนเองนะครับมาที่ต่างชาติเขาให้ความหมายกันยังไงนะครับต่างชาติเนี่ยเขามองว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย หมายความว่าการปกครองตนเองนะครับเช่นชุมชนแห่งใดแห่งหนึ่งที่มีการจัดตั้งขึ้นนะครับเป็นท้องถิ่นเพื่อทำหน้าที่ในเขตพื้นที่ที่กำหนดโดยโดยได้มีอำนาจให้นักการบริหารการคลังนะครับ นักวินิจฉัยการตัดสินใจและสภาท้องถิ่นเป็นองค์กรสำคัญในการตัดสินใจนะครับท่านต่อมาเขาบอกว่าการเมืองการปกครองท้องถิ่นนั้นมีหน้าที่การกระจายอำนาจ ทางการปกครองของรัฐบาลให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับต้องไม่เป็น อองค์กรตามสายสายงานบังคับบัญชาจากส่วนกลางแต่องค์กรนั้นต้องมีอำนาจในการกำหนดนโยบายการตัดสินใจและการดำเนิน งานใดๆภายใต้ท้องถิ่นของตนเองนั่นหมายความว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับนโยบายสาธารณะนะครับที่เป็นรัฐบาลกลางช่วงหาเสียงแต่ขึ้นอยู่การตัดสินใจต่างๆภายใต้ การตั้งกรอบกติกาการตั้งกฎขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการบริหารท้องถิ่นนั้นนะครับที่มีบริบทของแต่ละท้องถิ่นนะมีความแตกต่างกันอันนี้เป็นความหมายต้นๆนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็สามารถสรุปได้ว่านะครับการปกครองท้องถิ่นนั้นหมายถึงการที่รัฐบาลกลางนะครับได้ให้อำนาจแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการจัดการสาธารณะได้แก่ ประชาชนในท้องถิ่นตามที่กฎหมายกำหนดนะครับและมีการจัดการบริหารภายในท้องถิ่นภายใต้ผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในท้องถิ่นนั่นเองนะครับโดยการบริหารการคลังงบประมาณนั้นนะครับบุคลากรภูมิปัญญาและทรัพยากรเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศหรือว่าสอดคล้องกับการบริหารงานของภาครัฐนะครับ อันนี้คือ ความหมายเบื้องต้นว่าการบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นทำไม ส่วนกลางเนี่ยไม่สามารถที่จะมาควบคุมแล้วก็กำกับดูแลได้เพราะว่า ในบริบทของพื้นที่ต่างๆนั้นนะครับมีบุคลากรมีภูมิปัญญามีทรัพยากรนะครับเรียกว่ามีบริบทแล้วกันที่มีความแตกต่างกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับองค์กรบริหารส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารการคลังการบริหารงบประมาณการบริหารความกินดีอยู่ดีของประชาชนแล้วนะครับต้องมีความสอดคล้องกับส่วนกลางด้วยนะครับโอเคเราเข้าใจความหมายการปกครองส่วนท้องถิ่นกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาที่ความสำคัญนะครับของการปกครองส่วนท้องถิ่นว่าเป็นมาอย่างไรก็เช่นเดิมนะครับมาศึกษาแนวคิดของนักวิชาการได้หลายท่านได้ให้ความสำคัญกับการปกครองท้องถิ่นว่า เนื่องจากการที่การปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับมีความสำคัญนอกจากได้ช่วยส่งเสริมการปกครองของตนเองในท้องถิ่นแล้วยังยงยังเป็นการแบ่งภาระนะครับให้นักปกครองส่วนท้องถิ่นของรัฐบาลกลางเนี่ยโดยส่งเสริมให้ท้องถิ่นได้สนองนะครับตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นเองได้นะครับเนื่องจากแต่ละท้องถิ่นนั้นนะครับ มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีความแตกต่างกัน ทำให้รัฐบาลกลางไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างเต็มที่เนื่องจากสภาวะของรัฐบาลกลางเองมีตลอดจนนะครับรัฐบาลกลางนะครับไม่สามารถรู้ลักษณะของท้องถิ่นแต่ละที่ได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรดังนั้นนะครับรัฐบาลนะครับส่วนกลางนะครับจึงต้องเป็นการกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นนะครับเป็นผู้จัดสรรและก็ดูแลโดยให้ ท้องถิ่นสามารถบริหารงานได้ตนเองโดยใช้ภูมิปัญญาและทรัพยากรของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นดังนั้นนะครับนักการเมืองการปกครองท้องถิ่นนะครับจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นพื้นฐานในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับในระดับชาติจนกลายจนกล่าวได้ว่าหากประชาธิปไตยในท้องถิ่นเข้มแข็งและประเทศประชาธิปไตยในระดับก็ย่อมเกิดความเข้มแข็งไปด้วยนะครับนี่เป็นความสำคัญนะครับก็มีนักวิชาการหลายท่านเช่นกันนะครับก็พูดไว้ว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นมีความสำคัญเป็นหนึ่งนะครับของระบบการเมืองการปกครองเลยทีเดียวอันขาดไม่ได้นะครับระบบการปกครองท้องถิ่นที่ดีนะครับจะทำให้สามารถแก้ไขปัญหาพื้นฐานของการเมืองท้องถิ่นได้มีประสิทธิภาพนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าสร้างประสิทธิภาพจากการเมืองท้องถิ่นเพื่อที่จะทำให้การบริหารประเทศเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และก็สามารถกระจายทรัพยากรนะครับกระจายการพัฒนาประเทศนะครับออกไปอย่างทั่วถึงและก็เกิดความเสมอภาคทั้งนี้นะครับจุดเด่นของการปกครองท้องถิ่นอยู่ที่ว่าการเปิดโอกาสให้ประชาชนในท้องถิ่นสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการ แก้ไข ปัญหาต่างๆและก็การพัฒนาท้องถิ่นของตนเองไปในทิศทางที่ต้องการนะครับโดยเป็นอิสระนะครับโดยการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดีต้องสอดคล้องกับการปกครองประเทศนะครับการปกครองท้องถิ่นอื่นๆและในลักษณะที่พึ่งพาอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับมาที่ ขอบเขตของการกระจายอำนาจนะครับให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นอย่างไรนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับเกี่ยวข้องกับการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ต้องทราบถึงขอบเขตของการกระจายอำนาจนะครับที่จะทำให้เราทราบในเรื่องของอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นว่ามีบทบาทอย่างไรนะครับข้อหนึ่งก็คือว่ารัฐบาลจะกระจายอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบอำนาจในการตัดสินใจนะครับอำนาจในการบริหารการคลังอำนาจในการบริหาร การคลังตลอดจนการใช้บุคลากรให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทต่างๆสร้างความพร้อมให้กับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับรวมถึงส่งเสริมให้ประชาชนและภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับข้อสองก็บอกว่ารัฐบาลนะครับจะดำเนินการ ปรับบทบริบทนะครับของราชการการบริหารส่วนกลางและราชการบริหารส่วนภูมิภาค ตลอดจนปรับโครงสร้างในการปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ปรับปรุงกฎหมายนะครับเพื่อที่จะให้มีระเบียบที่มีความเกี่ยวข้องและก็สามารถพัฒนาโครงสร้างกลไกเพื่อสนับสนุนการกระจายอำนาจให้แก่การองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรวมทั้งระบบการติดต่อตรวจสอบกำกับดูแลและก็การประเมินและก็ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งถ้านักศึกษาท่านใดที่ทำงานในองค์กรส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับก็จะเห็นคำว่าบริบทเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจึงมีความสำคัญนะครับ ที่ เป็น ตัวขับเคลื่อนหนึ่งที่จะทำให้การบริหารงานภาครัฐเนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับข้อสามบอกว่ารัฐบาลจะต้องโอนถ่ายภารกิจนะครับจัดแบ่งอำนาจภาระหน้าที่นะครับของภาครัฐกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตนเองเพื่อสนองต่อความต้องการประชาชนในท้องถิ่นนะครับโดยภารกิจให้บริการสาธารณะที่จะต้องถ่ายโอนกำหนดภายในหกด้านนะครับได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านงานส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านการจัดการระเบียบชุมชนและสังคมและการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับการเรียนรู้นะครับ ด้านนักการวางแผนการส่งเสริมการลงทุนการพาณิชยกรรมการท่องเที่ยวด้านการบริหารการคลังด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและสุดท้ายก็คือด้านศิลปวัฒนธรรมจารีตประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับซึ่งมีความครอบคลุม ดังนั้นนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการจัดการบริหารสาธารณะให้แก่ชุมชนของตนเองเพื่อตอบสนองความต้องการที่มีความแตกต่างและหลากหลายในแต่ละท้องถิ่นดังนั้นนะครับยุคสมัยของการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ประชาชน รู้เพียงว่าทำงานนะครับ นักกวาดถนนดูดซ่วมนะครับกวาดขยะไปหมดแล้วยังต้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้ถือว่าเป็นองค์กรที่มีบทบาทและมีความสำคัญในการบริหารสาธารณะให้แก่ประชาชนจัดการบริหารหลายอย่างหลายเรื่องนะครับไปจนถึงเรื่อง ใหญ่ๆ เนื่องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของภาครัฐ โดยมีหน้าที่บริการประชาชนตามภารกิจที่กำหนดในพระราชบัญญัติองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละบทประเภทนะครับ รวมทั้งภารกิจที่รัฐมอบหมายให้ท้องถิ่นดำเนินการตนเอง ตลอดจนมีอำนาจการจัดเก็บภาษี ค่าธรรมเนียม งบประมาณที่จะใช้จ่ายในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ การจัดทำโครงการและก็การลงทุนเพื่ออนาคต มีอำนาจกำกับดูแลนะครับในเขตพื้นที่ของตนเอง เช่น การอนุมัตินะครับโครงการพื้นที่ก่อสร้างต่างๆ การออกระเบียบนะครับเทศบัญญัตินะครับด้านนักรักษาความสะอาด การป้องกันนะครับ การทารุณ ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่สาธารณะ มีอำนาจจัดเก็บค่าปรับนะสำหรับผู้ฝ่าฝืนกฎระเบียบเทศบาลต่างๆ เป็นต้นนะครับ ถ้าเราเข้าใจในภาพรวมแล้วนะครับ ก็ไม่เพียงแค่เข้ามาแค่ดูดซ่วมกวาดใบไม้นะครับ แต่รวมถึงทุกๆกิจกรรมนะครับที่อยู่ในท้องถิ่น เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนนั่นเองนะครับ ลักษณะสำคัญนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ นักวิชาการการปกครองท้องถิ่นได้ให้ความหมายสำคัญไว้หลายด้านนะครับ มาดูในทัศนะหนึ่งที่บอกว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็นการ การที่มีองค์กรที่มีลักษณะความรับผิดชอบหลายด้าน โดยมีนะครับผู้ปกครองส่วนท้องถิ่น มีผู้บริหารมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ในด้านการงานในท้องถิ่นต้องมีความเป็นอิสระตามหลักความเป็นอิสระท้องถิ่น ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มีแหล่งที่มาของรายได้ของตนเองนะครับ ที่มีความชัดเจนนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับ เป็นนิติบุคคลที่มาจากองค์กรภาครัฐส่วนกลาง โดยมีทรัพย์สินและงบประมาณเป็นของตนเอง มีอำนาจในการดำเนินการสาธารณะในท้องถิ่นตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลกลาง มีอำนาจอิสระในการปฏิบัติการนะครับภายใต้กฎหมายและการกระทำภารกิจนั้นๆโดยไม่ต้องอาศัยคำสั่งของรัฐบาลกลางนะครับ ตลอดจนมีอำนาจในด้านการคลัง เช่น การจัดหารายได้ การจัดเก็บภาษี การจัดทำงบประมาณท้องถิ่น รวมทั้งมีการกำหนดไว้ในกฎหมายถึงเขตการปกครอง มีการเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นตนเองเพื่อให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีความเสียสละในการบริหารท้องถิ่นเข้ามาเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรามีความเข้าใจลึกซึ้งมากกว่านั้นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดในเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นตามรัฐธรรมนูญนะครับ ราชอาณาจักรไทยนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้ฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ รัฐนะครับจะต้องให้ความเป็นอิสระแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ตามหลักการปกครองตนเอง ตามเจตนารมณ์ประชาชนในท้องถิ่น ส่งเสริมให้แก่การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำบริบทสาธารณะและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาในพื้นที่ท้องถิ่นโดยมีลักษณะที่เป็นการปกครองตนเองได้อย่างมีสิทธิการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งที่ตามกฎหมายบัญญัติในการกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องเท่าที่จะเป็น และมีหลักเกณฑ์วิธีการกำกับดูแลตามมาตรฐานกลางเงื่อนไขชัดเจนและสอดคล้องและเหมาะสมกับรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นตามที่กฎหมายบัญญัติและต้องเป็นไปตามเพื่อควบคุมประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นหรือประโยชน์ของส่วนรวมและจะกระทำถึงสาระสำคัญแห่งหลักการปกครองตามเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่นหรือนอกเหนือจากสิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ได้และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองย่อมมีอำนาจโดยทั่วไปในการดูแลและการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นโดยมีอิสระ ให้นักการ กำหนดนโยบายการบริหารการจัดทำบริการสาธารณะ แล้วก็การบริหารงานบุคคลการเงินการคลังการมีอำนาจหน้าที่ของตนเองโดยเฉพาะท้องถิ่นตนเองนั้นสามารถพัฒนาระบบการคลังท้องถิ่นให้มีการบริหารสาธารณะได้โดยครบถ้วนตามอำนาจหน้าที่โดยการกำหนดให้มีกฎหมายการกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจเพื่อเป็นการแบ่งอำนาจหน้าที่และการจัดหารายได้ระหว่างราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยตนเองโดยต้องคำนึงถึงการจัดการกระจายอำนาจเพิ่มถึงถิ่นตามความระดับและความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละรูปแบบ ทั้งนี้นะครับการกำหนดระเบียบและก็การตรวจสอบและการประเมินผลนั้นต้องมีคณะกรรมการประเมิน ด้วยนะครับผู้แทนหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ทรงคุณวุฒินะครับโดยมีจำนวนเท่ากันเป็นผู้ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อ กำหนดหน้าที่ให้นักการจัดเก็บภาษีรายได้อื่นๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมตามลักษณะภาษีแต่ละชนิดการจัดสรรทรัพยากรในท้องถิ่นนะครับ การมีรายได้เพียงพอต่อการ ใช้จ่ายตามอำนาจหน้าที่ของการปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งนี้นะครับโดยคำนึงถึงการกระจายอำนาจท้องถิ่น แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถึงเป็นสาระสำคัญนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต้องมี สภาท้องถิ่นและ คณะผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน โดยใช้วิธีการออกเสียงโดยตรงและ วิธีลับมีวาระนะครับ แต่ละปีหรือมาจากความเห็นชอบของสภาท้องถิ่นโดยคณะกรรมการบริหารท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนั้นนะครับจะเป็นข้าราชการที่มีตำแหน่งหรือมีเงินเดือนประจำหรือลูกจ้างหน่วยงานราชการหน่วยงานของภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานท้องถิ่น จาก อื่นๆนะครับและจะมีประโยชน์ ขัดกันดำรงตำแหน่งตามที่กฎหมายกำหนดมิไว้นะครับรูปแบบพิเศษและมีโครงสร้างต่างๆนะครับจากที่บัญญัติไว้ใน มาตรานี้นะครับให้กระทำตามที่กฎหมายบัญญัติแต่คณะผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้งนะครับให้บัญญัติมาตราสองร้อยหกสิบห้ามาตราสองร้อยหกสิบหกแล้วก็มาตราสองร้อยหกสิบเจ็ดและมาตราสองร้อยหกสิบแปดมาบังคับใช้กับสมาชิกสภาท้องถิ่น คณะ ผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้บริหาร ท้องถิ่นแต่ละกรณีโดยอนุโลมและหากประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีความเห็นด้วยร่วมกันสมาชิกสภาท้องถิ่นคณะกรรมการท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นผู้ใดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่สามารถดำรงตำแหน่งอีกต่อไปได้ให้ประชาชน
ในการบริหาร
งานบุคลากรการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับต้องมี องค์กรพิทักษ์ระบบคุณธรรมของราชการส่วนท้องถิ่นเพื่อสร้างระบบคุณธรรมและจริยธรรมให้การบริหารงานของบุคลากรท้องถิ่นทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติโดยประกอบด้วยผู้แทนหน่วยงานราชการที่เกี่ยวกับผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนราชการส่วนท้องถิ่นผู้ทรงคุณวุฒิโดยมีจำนวนเท่ากันทั้งนี้นะครับตามที่กฎหมายบัญญัติในด้านของการบำรุงศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นและองค์กรวัฒนธรรม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นย่อมมีสิทธิ จะจัดศึกษาอบรมนะครับและจัดฝึกอบรมตามความเหมาะสมและความต้องการภายในท้องถิ่นการเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอบรมของรัฐต้องคำนึงถึงความสอดคล้องกับมาตรฐานและระบบการศึกษาของชาตินะครับอำนาจหน้าที่และส่งเสริมรักษาคุณธรรมนะครับรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมตามที่กฎหมายบัญญัติหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีสาระสำคัญก็คือว่ามีการจัดการ บำรุงรักษาการให้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในพื้นที่เข้าไป นะครับมีส่วนร่วมในการบำรุงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่อยู่นอกพื้นที่ เฉพาะในกรณีที่มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่ของตนมีส่วนร่วมในการพิจารณาเพื่อริเริ่มโครงการหรือกิจกรรมในขอบเขต พื้นที่ ในกรณีที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือสุขอนามัยของประชาชนในพื้นที่และให้มีชุมชนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมนะครับรูปแบบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจัดทำบริบทสาธารณะก็คือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในการจัดทำบริการสาธารณะของไทยนะครับ ตามความหมาย ก็บอกไว้ว่าการบริหารสาธารณะนะครับ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนในท้องถิ่นของตนเองนั้นนะครับ ไปนะครับตามหลักการกระจายอำนาจโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีฐานะเป็นนิติบุคคล มีอำนาจในการจัดเก็บรายได้ ประกอบด้วยสภาท้องถิ่น และผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้ง ของประชาชน ปัจจุบันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย องค์กรบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เทศบาล องค์กรบริหารส่วนตำบลนะครับ กรุงเทพมหานครเป็นต้น เมืองพัทยาเป็นต้นนะครับ ภาครัฐนะครับ ภารกิจที่มอบหมายให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเราจะทราบแล้วว่าบริบทนะครับ การบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็นนิติบุคคลนะครับ ที่มีความชัดเจนในเรื่องของการกระจายอำนาจ แต่ผู้ที่ใช้อำนาจนะครับ ที่เป็นประธานหลักก็ต้องเป็นผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง ที่จะสามารถบริหารจัดการ และก็สร้างความตอบสนองความต้องการให้กับประชาชนได้ชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานะครับมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เราก็อยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะครับเข้าไปศึกษา ว่าความหมายเป็นอย่างไรนะครับ โดยอาจารย์ได้ทำ สรุปเป็นกิจกรรมท้ายบทไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็อยากจะให้นักศึกษาทุกท่านนะครับทำเพื่อที่จะเป็นกิจกรรมประจำชุดวิชานะครับ แล้วก็จะทำให้เราเข้าใจว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ การที่ภาครัฐเนี่ยมีอำนาจหน้าที่แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการบริหารสาธารณะแก่ประชาชนในท้องถิ่นตามที่กฎหมายกำหนดแล้วนะครับ มีการ การบริหารนั้นนะครับ ต้อง อยู่บนพื้นฐานความพึงพอใจของประชาชนเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ มาพูดคุยกันนะครับ มี ระยะเวลาที่กระชับมากนะครับ ก็อยากจะให้นักศึกษาทุกท่านนะครับ ทบทวนเอกสารประกอบการสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นการบรรยายนะครับ ที่จะทำให้เราเห็นภาพที่มีความชัดเจนมากขึ้นครับ เกี่ยวกับแนวคิดการปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงทฤษฎีนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่จะทำให้เรามีความเข้าใจรูปแบบของการปฏิบัติมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ